สวัสดีค่ะ วันนี้แม่สามแสบพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ แม่สามแสบจะมาทำเมนู ยำหัวปลีนะคะ ยำหัวปลีค่ะ มาจ้า ก็จะมีพริกนะคะ พริกและแม่คำแสบกับผงปรุงรสนิดนึง น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำปลา พอก่อนนะคะ โอ้ยพริกเผา พริกเผา แล้วก็มะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไป มะนาว แม่จะไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้น้ำตาลผงปรุงรสละลายนะคะ พอละลายดีแล้วเราใส่ หอมแขกนะคะ ลงไปเลย คนก่อนนะคะ